วันนี้วันดีวันที่12ขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตให้ธุรกิจหน้าที่การงานจเจริญรุ่งเรืองซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตะถาคโตขอให้การกระทําทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิน